จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องทำภารกิจจักรวาลสร้างลูกแต่พีชจะมากรมราชทัณฑ์ ต่อยใช่ป่ะให้กระโหลกมันตรงนี้มันเปิดพอเปิดเสร็จเขาเอาครีมร้อนๆนะที่เผาเหล็กแล้วก็มาดึงให้มันเปิดเห็นหัวสมอง
ตะกร้อช้างเตะครับ
แล้วให้ช้างเตะจริงๆเหรอต้องทำผิดอะไรมาครับ
เตะแฟนอันนี้คือโดนลงโทษนี้เตะแฟน
อันนี้คือหลักประหารจริงครับเป็นหลักประหารหลักแรกของเรือนจำกลางบางขวางครับ ไอ้ที่เห็นรอยบิ่นนี้ก็คือรอยลูกกระสุนปืนครับ
นี่คือของจริงทุกอย่างเลยใช่ไหม
ปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนที่ผ่านการใช้จริงๆครับ
แล้วแต่ก่อนตัดคอทำที่ไหนครับ
เมื่อก่อนการประหารจะทำบริเวณวัดจะบริเวณลานวัดอะไรพวกนี้ครับ
เป็นประวัติศาสตร์จริงๆเนาะตรงนี้ปืนคืออะไรครับ
พวกนี้ปืนจะเป็นอาวุธของเจ้าหน้าที่เวลาควบคุมผู้ต้องขังออกไปนอกเรือนจำ
อ๋อนี่คือปืนคาบศิลาของจริงนะครับตั้งแต่ยุคโบราณอ่ะ
อันนี้จะเป็นโครงกระดูกผู้ต้องขังครับจะเป็นผู้ต้องขังที่เขาอุทิศตัวเองเป็นอาจารย์ใหญ่ในเรือนจำ เขาจะชื่อว่าลุงโถครับเป็นนักโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ทุกชิ้นที่อยู่ในนี้จะเป็นฝีมือผู้ต้องขังหมดเลย
น่ารักมาก กี่บาทอะคะ เฮ้ย
ฮะ
แล้วหมูเยอะขนาดนี้นะหมูแบ่งกินได้3คน คิดอะไรไม่ออกคือมากินตรงนี้ก็คือประหยัดเงินมาก40 บาทหรือไม่ก็แค่50 บาทอะ